อะไรที่มาบ่อยวันจันทร์ ผมจะไล่ให้พี่ฟังเลยนะ9อะไรที่มาบ่อยวันจันทร์ไม่ต้องไล่อะ ผมให้พี่ดูวันสถิติวันจันทร์เลย แล้วพี่จะเห็นเลย <coughs> เดี๋ยวพูดฝันให้ฟังพี่ ขออีกสัก400คนดูได้ไหม ผมลืมบอกนะวันที่16นะครับก็คือหลังจากหวยไทยออกเนี่ยหลังจากที่เราแตก3ตัวเนี่ย ผมว่าเลยว่ารัฐบาลนี่ ไผซิว่าศูนย์ดับซิว่าอีหยังดับนะก็แล้วแต่กองสลากบ่มีเลขดับผมว่าเลยแล้วผมจะไปกฐินแล้ว ผมเชื่อว่าปู่ให้อีกแต่ผมไม่รู้ว่า3ตัวจะแตกไหมแต่ผมบอกเลย2ตัวเลขม้ามืดที่ผมแบ่งปันให้ที่ผมจะแบ่งปันให้พี่วันพฤหัสเนี่ย แล้วก็ชุดที่ผมปล่อยไปแล้วเนี่ย จับตาไว้เลยเพราะบุญกฐินเป็นบุญใหญ่ผมพูดเลย บุญใหญ่เพราะว่าผมไปทำบุญกฐินวันที่24แล้ว ให้จับตาไว้เลยครับเลขผมเนี่ย ไผรอมามืดอยู่ว่าวันที่16อ่ะถ้า9มาวันจันทร์พี่จะเห็นเลยมี93 93นี่ก็ ไม่ค่อยออกผมบอกเลยที่ผมพูดวันนั้นปีนึงมั้งออกทีนึงนี่93มี92ออกครั้งหนึ่งเหมือนกันออกบ่อยสุดนะก็จะมี98นะครับมี97มี95มี91เห็นไหม9119ถ้า9มาจริงๆนะแล้วก็มี91ครับมี91มี79มี99มี59มี59เนี่ยดูแค่หน้าเดียวพี่ก็จะเห็นแล้ว94นะออกน้อยมาก แต่ไม่ใช่ว่าให้พี่ถ้าพี่ชอบพี่ก็ซื้อไป ส่วนฝันนะครับจะพูดให้พี่ฟัง พิมพ์เลข9มาไว้ ก็คือ ผมบอกก่อนนะฝันนะผมไม่จำเป็นที่มันจะต้องมานั่งบอกพี่ก็ได้ เพราะผมพี่อยู่แล้วว่าผมเป็นคนฝันแม่นผมเป็นคนแบ่งปัน บางคนบอกว่า ผมหายอดแชร์หายอดไลค์ไม่จำเป็น คนรักผมเยอะแยะคนอ่ะบางคนป้อได้เลขฝันผมนั่นแหละเพราะว่าผมฝันแม่น วันไหนที่ผมลงคลิปไปล่ะผมจำไม่ได้แล้ว วัน เมื่อใด เมื่อวันบ่แม่นเมื่อวันศุกร์วันเสาร์วันเสาร์ครับ ผมฝันอันนี้ผมฝันจริงๆนะผมไม่มีฝันทงฝันทิพย์นะครับแล้วผมว่าแซะไผ่ผมว่าเลยมีคนแซะผมนำแต่ว่าสักกระสร้าง ว่าเจ้าของเก่งหลายก็สร้างเขา ผมฝัน เห็นศพป่ะพี่คนตายอ่ะ2 คน เดี๋ยวให้เครื่องบินมันไปก็ผมเห็นคนตาย2 คนพี่ผมไม่เห็น เดี๋ยวสิ อ่านคอมเมนต์ไปนำ <coughs> ผมเห็นคนตายอะพี่2 คนเป็นผู้ชาย แล้วศพนั่นน่ะคือคนตายน่ะผมตีเป็นศูนย์พี่แล้วรัฐบาลเราเนี่ยผมฟันศูนย์มันมีความบังเอิญหลายๆอย่างพี่แต่ถ้าผมไม่ได้เป็นให้พี่จะต้องเชื่อผมก็ได้นะครับแต่ผมมั่นใจว่ารอบนี้ขนมไทยมีศูนย์แต่ผมจะบอกนะเลขฝันที่ผมจะบอกพี่วันนี้พี่เอามาซื้อลาวก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนน่ะผมบอกเลยผมฝันเห็นเลขตัวที่ผม นี่แหละผม วันเสาร์ครับผมฝัน ผมอาจจะชอบมาฝันวันใกล้จะเลขออก ผมจะชอบฝันวันใกล้จะเลขออกผมฝันเห็นผู้ชายครับ2 คน แล้วผู้ชาย2 คนเนี่ยครับ เสียชีวิต เป็นศพเลยพี่มัดไม่ใช่มัดสิแบบห่อผ้าขาวอ่ะแล้วผมมาเป็นคนอุ้มศพ2 ศพเนี่ยเป็นศพผู้ชายซึ่งถ้าคนตายน่ะผมตีเป็นศูนย์อยู่แล้วพี่แล้วผมมาตีเลขไม่เป็นผมก็เลยตีผู้ชายน่ะเป็น2ก็คือ02พี่ผมตีเป็น02เลยแต่ผมอ่ะ ชอบ60มากรอบเนี้ย60 90อ่ะแล้วบางคนว่าตีเป็น5อะไรก็แล้วแต่พี่ดวงใครดวงมัน แล้วผมก็อุ้มศพเนี่ยพี่ขึ้นกระบะรถ แล้วก็จะเอารอไปเผา เป็นไม่เห็นหน้าหรอกครับพี่เป็นผู้ชาย2 คน ซึ่งผมไม่เคยฝันอะไรแบบนี้ผมก็เลย ไม่รู้ว่าอะไรผมก็เลยตีเป็น2เลยหรือว่ามันจะเบิ้ลอีกก็ไม่รู้แต่เมื่อคืนเนี้ย ผมก็ฝันอีก ผมฝันเห็นกองสลากอ่ะผมจะพูดให้พี่ฟังก่อนนะผมฝันเห็นไอ้กองสลากอะพี่กองสลาก ผมเคยพูดให้พี่ฟังแล้ว รอบนั้นผมบอกว่ากองสลากออกเลข95อ่ะเนาะลาวก็ออก95คนก็ได้กับผมเยอะแยะแต่รัฐบาลไม่ออก95รัฐบาลออกเลขแผงออก56รอบต่อมา ผมบอกพี่ว่าผมฝันเลขกองสลากผมชอบฝันแบบนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันผมไม่ได้ฝันเป็นตูเป็นตานะผมฝันว่ากองสลากมันออก379 53รัฐบาลไม่ออก53พี่ออกแผงเหมือนกัน ออก58 2รอบแล้วที่ออกแบบนี้ แล้วเมื่อคืนนี้ผมฝันเห็นอีกแล้วผมฝันเห็นว่ากองสลากน่ะ ออกเลข ผมบอกก่อนนะเป็นความเชื่อบุคคลไม่ทุกคนงมงายผมไม่เห็น3ตัวผมเห็นแค่2ตัวแล้วมันเป็นภาพตัด เอาไปซื้อลาก่อนก็ได้นะครับเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นหรือพี่จะพิมพ์ขึ้นมาก็ได้ แล้วผมฝันน่ะ เห็นเลขพี่ว่ากองสลากน่ะ มันออกเลข2ตัวน่ะ 02ครับ ไม่02ก็07เนี่ยผมจำคลับคล้ายคลับคาแล้วผมตื่นเช้ามาผมเขียนเลยผมยังมาพูดเลยว่าฝันอีกแล้วทำไมฝันเพราะวันนั้นผมยังพูดกับพี่ไปเลยว่าผมพูดไปแล้ว02ว่าคนตายน่ะ ใช่ไหมคนตายน่ะผมตีเป็น0เลยแล้วคน2คนผมตีเป็น02เมื่อคืนนี้ผมฝันเห็นเลย02กับ05พี่จะซื้อตำราวก่อนก็ได้แล้วพี่ไม่เชื่อต้องเชื่อมื้อนี้ ผมไปจุดธูปขอปู พี่เห็นหรือยังผมจุดได้เลขธูปอะไร พี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ บางคนถามว่าเมคหรือเปล่ามันเมคหรือเปล่ามันมีหรือเปล่าผม จะกอวิดีโอให้พี่ดูนะแล้วพี่จะหาว่าผมเมคหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร พี่ดู
ปู่ให้สองโตเลยขนลุกครับ
<laughs> พี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันปู่สื่อถึงอะไรผมก็ไม่พูดคือกัน
ปู่ให้ 002โตเลยครับ
เดี๋ยวผมจะซูมให้พี่เสียได้เสียเวลาแล้วพี่ดูนะ แล้วพี่ดูอ่ะแล้วมันผมก็ไม่รู้อ่ะว่าสื่อถึงอะไรแต่ผมยิ่งมั่นใจเลยว่ารอบนี้รัฐบาลมีศูนย์ อันนี้ไม่ได้พูดลาวนะรัฐบาลมีศูนย์เพราะผมฟันศูนย์ผมเห็นคนตายแล้วผมจุดธูปได้000มันบังเอิญไปแล้วพี่ไม่เคยจุดได้แบบนี้ผมก็เลยยิ่งมั่นใจโอ้ยรัฐบาลยังไหนก็มีศูนย์มันมาปักลิงก์แล้วเดี๋ยวผมบล็อกมันก่อนนะ แม่งเยอะเหลือเกินพวกเป็ดเนี่ยวันๆนั่งทำเหี้ยหรอพี่พิมพ์เขาว่าวันนี้รวยมาเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกพี่เลย05กับ02ไม่ใช่07พูดผิด07กับ02อ่ะพี่จะซื้อลาวก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่พี่เลยพี่พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาผมจะพี่แคปแล้ว พี่พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาขอโทษขออภัยพี่ 3,100 คนดูนะถ้าพูดจาไม่สุภาพมันไม่ทำอะไรจริงๆวันๆนะปักลิกปักแต่เว็บพนันพี่พิมพ์วันนี้รวยมาครับผมเสียเวลามาเยอะแล้ว <laughs> เสียเวลาเบิ่งละคร <laughs> ไอ้สิเอาอย่างอยู่ เฮ็ดเวียกหลายก็เบอร์ครับเดี๋ยวจูนสมองกันสิว่าอย่างวะ <coughs> เนี่ยลืมอีกแล้ว ลืมอีหลี วันที่16พี่เอานางรำมาถวายปู่ใครอยู่ใกล้เนี่ยอยู่ใครจะอยู่ชลบุรีเลยเนี่ยอยากมาดูนางรำถวายปู่6 โมงแลง วันพฤหัสผมเอานางรำมาถวายให้เจ้าปู่เจ้าย่าแล้วก็วันที่19 20ถึงประมาณ29นี้จะมีท้าวเวสมาแล้วนะสูง5 เมตร ถ้าใครมาไหว้พี่จะเห็นมันจะมีฐานท้าวเวสอยู่ท้าวเวสจะมาแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูจะถ่ายให้ดู แล้วก็เดี๋ยวยอดบุญเดี๋ยวผมสรุปให้ได้500,000 กว่าแล้วนะครับ ผมไปกดออกมาแล้วเงินอ่ะ <laughs> กดเตรียมไปบุญใหญ่ <coughs> เอาพี่พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาเพราะฉะนั้นวันนี้ลาวพี่พระเอก9พระรอง8วันนี้